สวัสดีครับ ผมโค้ชนาทีนะครับ วันนี้มาแนะนำในเรื่องของวิธีการเปิดบัญชี เปิดพอร์ตของ The Dollar นะครับ มีหลายคนมากเลยที่ทำไม่ถูกแล้วก็ มีปัญหาเกี่ยวเรื่องการกรอกข้อมูลต่างๆนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับลิงก์จากผู้แนะนำแล้วนะครับ ลิงก์จะเวลาเปิดหน้าเพจมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับในเรื่องของการกรอกชื่อนะครับ ชื่อตรงนี้ขอเป็นภาษาอังกฤษ 4 ตัวขึ้นไปไม่ต้องเว้นวรรคนะครับ อีเมลขอเป็น Gmail นะครับ ส่วนเป็นรหัสนะครับ เป็นรหัสอะไรก็ได้ที่ท่านจำได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นรหัสอีเมลก็ได้นะครับ confirm รหัสอีกรอบนึงนะครับ ท่านก็จะได้ ในเรื่องของตรงนี้ก็จะเป็นรหัส refer หรือชื่อของผู้แนะนำท่านมานะครับ แล้วก็กด ตรงนี้ยืนยันนะครับยืนยันตัวตนนะครับ จากตัวหนังสืออะไรเป็นตัวเล็กตัวใหญ่เป็นตัวเลขตัวอะไรก็แล้วแต่นะฮะกรอกให้เหมือนกันนะครับ ถัดมาก็กลับไปดูอีเมลนะครับ อีเมลที่ทาง The Dollar ส่งไปให้ท่านนะครับ เป็นหัวข้อแบบนี้นะครับ แล้วคลิกเข้าไปในอีเมลจะได้หน้าตาแบบนี้นะครับและท่านก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ กดลิงก์ตรงนี้ปั๊บจะได้มาเป็นหน้าแบบนี้นะครับ กรอกอีกรอบนึงก็ในเรื่องของชื่อที่กรอกไปเมื่อสักครู่นะครับ password อีกรอบนึงนะครับ แล้วก็กดล็อกอินได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้ง่าย ๆนะครับ ถัดมานะครับ สักครู่ครับ ไม่ไป ถัดไปนะครับ ก็จะเปิดออกมาก็จะเป็นในเรื่องของหน้าเพจของบริษัทเลยนะครับ ตรงนี้นะครับดูนะครับ ตรงนี้จะเป็นรหัสของท่านนะครับ เป็น number เป็นหมายเลขสมาชิกของท่านได้เลยนะครับอาจจะขึ้นต้นด้วย 1xxx นะครับ ถัดมานะครับหน้านี้ให้ท่านกดยืนยันนะครับ ยืนยันตัวบุคคลก่อนนะครับ กดตรงนี้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นชื่อของท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ กรอกชื่อแบงค์นะครับ ธนาคารขอเป็นธนาคารกสิกรนะครับ เพื่อ เวลาโอนนะครับ เวลาโอนเงินเข้าออกจะได้ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นธนาคารอื่นได้ไหมได้ครับ แต่ว่าท่านก็จะเสียค่าธรรมเนียมเหมือนการโอนเงินต่างธนาคารนั่นเองนะครับถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของหมายเลขนะครับ หมายเลขของแบงค์ ครับขั้นตอนที่ 3 ก็กดอัปเดตได้เลยนะครับถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของ อัปโหลดรูปนะครับ รูปนี้เป็นบัตรประชาชนกับตัวหน้า Book Bank นะครับ ต้องเป็นชื่อตรงกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นไฟล์ที่เพิ่งถ่ายรูปใหม่อาจจะอัปโหลดไม่ได้นะครับ ให้ส่งไลน์ไปหาเพื่อนและให้เพื่อนส่งกลับมาก็ได้นะครับ จะได้ไฟล์ที่เล็กลงมานะครับ แล้วก็อัปโหลดได้เลยนะครับ กดอัปเดตขั้นตอนที่ 5 นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ชื่อของท่านนะครับ ชื่อจริงนะครับ นามสกุลจริงนะครับ ตามหมายเลข ในหน้า Book Bank นะครับ ถัดมานะครับในเรื่องของหมายเลขโทรศัพท์นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ของจริงนะครับ ไม่ใช่ของปลอมนะครับ ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของ รหัส หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะฮะขั้นตอนที่ 9 ก็กดยืนยันตัวบุคคลได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้เรียบร้อยนะครับ ถัดมานะครับ หลังจากที่ได้แพลตฟอร์มแบบนี้มาเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนนี้นะครับ ในเรื่องของขั้นตอนของการโหลด แพลตฟอร์มในเรื่องของการ โปรแกรมเทรดนะครับ ถ้าใครใช้ Windows นะครับ ให้กดไปที่ cTrader for Windows นะครับ กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับสำหรับ iPhone iPad หรือ MacBook นะครับ กดที่ cTrader Web Trading นะครับ หลังจากที่กดมาแล้วก็ดาวน์โหลดตามขั้นตอนนะครับ install ตามขั้นตอนเรียบร้อยแล้วก็จะได้ตัวในเรื่องของโปรแกรม ออกมานะครับ เดี๋ยวนะ ก็ได้ในเรื่องของ หน้าโปรแกรมก็จะเป็นในเรื่องของ วิธีการเทรดหรือวิธีการติดตั้งค่าต่างๆ เดี๋ยวผมจะพูดในคลิปถัดไปนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามแล้วก็ถ้าใครไม่ทันก็กดดูอีกรอบหนึ่งได้นะครับ สวัสดีครับ